ในหมู่บ้านเล็กๆริมทะเลแห่งหนึ่ง มีเด็กหญิงคนหนึ่งที่สามารถขายพระอาทิตย์ตกได้จริงๆ ทุกขวดแก้วของเธอเต็มไปด้วยแสงสีทองที่จับต้องได้ แต่ค่ำวันหนึ่ง มีชายแปลกหน้ามาขอซื้อพระอาทิตย์ตกทั้งหมดของเธอ ตั้งแต่วินาทีนั้น หมู่บ้านทั้งหมู่บ้านก็ไม่เคยเห็นแสงของวันอีกเลย เกิดอะไรขึ้นกับเด็กหญิงคนนั้น และพระอาทิตย์ตกที่เธอขายหายไปที่ไหนกันแน่ เรื่องนี้จะเปลี่ยนภาพของความงามยามเย็นให้กลายเป็นความลึกลับที่ไม่มีวันลืม เด็กหญิงชื่อมาลีนา เธออาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆริมทะเลทางใต้ของประเทศไทย ทุกเย็นเธอจะตั้งแผงเล็กๆที่หน้าผาริมหาด ขายสิ่งที่เธอเรียกว่าพระอาทิตย์ตก ผู้คนจากทั่วสารทิศแวะเวียนมาหาเธอ บางคนยื่นเหรียญเงิน บางคนมอบดอกไม้ เพื่อแลกกับขวดแก้วใส ที่ภายในสะท้อนแสงสีทองของยามเย็น มาลีน่าเรียกสิ่งนั้นว่า แสงสุดท้ายของวัน เธอพูดเบาๆว่า ใครที่เก็บมันไว้จะไม่รู้จักความเศร้าในค่ำคืน เย็นวันหนึ่ง ท้องฟ้าเปลี่ยนสีเร็วกว่าปกติ ลมพัดแรงจนขวดแก้วสั่น และเงาของเธอทอดยาวจนถึงขอบน้ำ ชายแปลกหน้าคนหนึ่งเดินเข้ามา ดวงตาของเขาเหมือนคลื่นทะเลลึก เขามองขวดทั้งหมดบนโต๊ะ ก่อนจะเอ่ยเสียงเรียบว่า ฉันอยากซื้อพระอาทิตย์ตกทั้งหมดของเธอ มาลีน่าชะงัก หัวใจเธอเต้นแรง เธอพยายามยิ้มแต่ริมฝีปากกลับสั่น ไม่ได้ค่ะพระอาทิตย์ตกมีไว้แบ่งปันไม่ได้มีไว้ขายทั้งหมด ชายคนนั้นยื่นมือออกมา นิ้วของเขายาวและเย็นเฉียบ แล้วถ้าเธอขายฉันทุกดวงอาทิตย์ตกบนโลกนี้ล่ะ เสียงของเขาแผ่วเบาแต่แทรกเข้ามาในใจของเธออย่างเฉียบคม เมฆหนาทึบเริ่มปกคลุมท้องฟ้า คลื่นซัดเข้าหาฝั่ง และขวดแก้วใบหนึ่งหล่นแตก แสงสีทองกระเด็นกระจาย ราวกับเลือดของแสงอาทิตย์ มาลีน่ามองภาพนั้น หัวใจเธอจมดิ่ง เธอรู้สึกเหมือนความอบอุ่นทั้งโลกกำลังถูกดูดออกไป ลมหายใจของเธอกลายเป็นไอเย็น ชายคนนั้นก้มลง เก็บเศษแก้วทีละชิ้น ทุกครั้งที่เขาสัมผัสแสงนั้นมืดลง ทีละน้อยทีละน้อย จนกระทั่ง แสงสุดท้ายในขวดแก้วหายไปหมดสิ้น โลกทั้งใบเงียบงัน เสียงคลื่นที่เคยซัดเบาๆก็กลายเป็นเพียงเสียงกระซิบในความมืด มาลีน่ายืนตัวแข็ง ดวงตาเธอสะท้อนภาพของชายแปลกหน้าที่ตอนนี้ไม่มีเงาเลย ร่างของเขาดูโปร่งใสเหมือนหมอก แต่เย็นเยียบจนนมาหายใจของเธอกลายเป็นควัน คืนพระอาทิตย์ตกของฉันมา เสียงของเธอสั่นสะท้าน มือเธอเอื้อมไปคว้าขวดที่เหลือ แต่ชายคนนั้นยกมือขึ้นช้าๆ และในทันทีขวดทั้งหมดลอยขึ้นกลางอากาศ ขวดเหล่านั้นแตกพร้อมกัน เสียงแก้วแตกก้องสะท้อนในอากาศเหมือนฟ้าผ่า แสงสีทองแตกกระจายออกไป แต่แทนที่จะส่องสว่าง มันกลับมืดลงมืดลงทุกที เธอขายแสงของวันให้ฉันแล้ว เขากระซิบ ตั้งแต่วินาทีนี้ไปเธอจะรู้ว่าความมืดจริงๆมีรสชาติเป็นอย่างไร มาลีน่ารู้สึกถึงความเย็นไหลเข้ามาในอก เหมือนมีมือที่มองไม่เห็นกุมหัวใจเธอไว้ ลมหายใจเริ่มขาดตอน ทุกสิ่งรอบตัวสั่นไหวเหมือนฝันร้าย เธอพยายามหนี วิ่งลงจากหน้าผาไปยังชายหาด แต่ทรายใต้เท้ากลับเย็นเหมือนน้ำแข็ง และทะเลที่เคยเป็นประกายกลับกลายเป็นสีดำขุ่น ท้องฟ้าปราศจากแสง ไม่มีดาวไม่มีจันทร์ มีเพียงเงา เงาของชายคนนั้นที่ค่อยๆลากยาวตามเธอไป อย่าหนีเลยมาลิน่า เสียงนั้นดังอยู่ข้างหูเธอ ทั้งที่เธอเห็นว่าเขายังอยู่ไกลออกไป เสียงนั้นเหมือนมาจากทุกทิศทาง เหมือนดังขึ้นจากในใจของเธอเอง มาลิน่าเริ่มร้องไห้ น้ำตาเธอเย็นจัด เมื่อหยดลงบนผิวกลับเกิดไอขาวลอยขึ้น เธอมองมือของตัวเอง เห็นเส้นเลือดสีน้ำเงินเรืองแสงอยู่ใต้ผิว หัวใจเธอเต้นช้าลงเรื่อยๆ ฉันไม่เคยขายพระอาทิตย์ตกให้ท่าน เธอพูดเสียงสั่น ฉันแค่เก็บแสงของมันไว้เพื่อแบ่งปัน ชายคนนั้นยิ้ม ดวงตาเขาเป็นสีดำสนิท ไม่มีขาวไม่มีแวว นั่นแหละคือข้อผิดพลาดของเธอ เขาก้าวเข้ามาใกล้ ไม่มีใครเก็บแสงของพระอาทิตย์ได้โดยไม่ต้องจ่ายราคา เขายื่นมือมาจับแก้มของมาลีน่า สัมผัสนั้นเย็นราวกับน้ำแข็งในห้วงลึก ทันใดนั้นภาพรอบตัวเริ่มแปรเปลี่ยน ทะเลกลายเป็นผืนน้ำสีเทา ท้องฟ้าเริ่มสั่นไหวเหมือนกระจกแตก มาลีน่ามองเห็นตัวเองยืนอยู่บนหน้าผา แต่ไม่ใช่เธอในตอนนี้ เป็นเด็กหญิงในชุดสีขาว กำลังยิ้ม ถือขวดแก้วอยู่ในมือ และในขวดนั้นมีแสงของพระอาทิตย์ตก เพียงแสงเดียวที่เหลืออยู่ มาลีน่าพยายามตะโกน แต่ไม่มีเสียงออกจากปาก เธอรู้สึกเหมือนถูกแยกออกจากร่างของตัวเอง ชายคนนั้นกระซิบอีกครั้ง เธอขายมันให้ฉันแล้ว แต่ฉันจะให้สิ่งหนึ่งตอบแทน เขายื่นมือออกไป ในอุ้งมือนั้นมีเศษแก้วเล็กๆ ที่ยังเรืองแสง นี่คือพระอาทิตย์ตกของเธอ เขากล่าว แต่อย่าเผลอแบ่งให้ใครอีก เขาเปิดฝ่ามือ เศษแสงนั้นลอยเข้ามาสู่หน้าอกของมาลีนา เธอรู้สึกถึงความร้อน ความอบอุ่นที่แทรกเข้ามาในร่าง แต่ทันใดนั้นความร้อนนั้นกลายเป็นไฟ ไฟลุกขึ้นจากภายใน เธอร้องออกมา แต่เสียงเธอกลับกลืนหายไปในความมืด ผิวของเธอส่องแสง แสงนั้นแผ่ออกไปรอบตัว จนทั่วชายหาดเต็มไปด้วยประกายสีส้มแดง ทว่าแสงนั้นไม่ใช่ของพระอาทิตย์ มันคือแสงของเธอเอง แสงที่กำลังเผาผลาญชีวิตของเธอทีละน้อย ชายคนนั้นหัวเราะ เสียงหัวเราะแผ่วเบาแต่สะเทือนถึงข้างในจิตใจ พระอาทิตย์ตกของเธอสวยงามมากมาลีน่า เขากล่าว ตอนนี้เธอกลายเป็นส่วนหนึ่งของมันแล้ว ร่างของมาลีน่าค่อยๆละลายไปกับแสง เธอรู้สึกถึงสายลมพัดผ่านผม รู้สึกถึงไอเค็มของทะเล แต่ร่างกายเธอกลายเป็นเพียงละอองแสงลอยขึ้นสู่ท้องฟ้า และในค่ำนั้น ทะเลที่เคยมืดมิดกลับเรืองแสงขึ้นอีกครั้ง ผู้คนในหมู่บ้านมองเห็นท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยสีส้มอ่อน พวกเขาพากันพูดว่า พระอาทิตย์ตกกลับมาแล้ว แต่ไม่มีใครเห็นมาลีน่าอีกเลย ทุกเย็นต่อมา เมื่อพระอาทิตย์ใกล้ตกดิน มีคนได้ยินเสียงเด็กหญิงร้องเพลงเบาๆ แผ่วมาตามลม เสียงที่เหมือนแสงสุดท้ายของวัน อบอุ่นแต่แฝงความเศร้า และบางคนสาบานได้ว่า เมื่อมองเข้าไปในขวดแก้วใสๆที่วางอยู่บนหาด จะเห็นภาพของเด็กหญิงในชุดขาว ยิ้มอยู่ในนั้น พร้อมกับพระอาทิตย์ตกที่ไม่มีวันดับอีกต่อไปค่ำวันนั้น ท้องฟ้าเหนือทะเลค่อยๆเงียบลง ลมอ่อนๆพัดผ่านใบหญ้าริมหน้าผา และแสงสุดท้ายของวันค่อยๆละลายไปในขอบฟ้า ผู้คนในหมู่บ้านออกมามองดู ต่างพูดเบาๆว่าวันนี้พระอาทิตย์ตกงดงามกว่าทุกวัน ไม่มีใครรู้ว่าแสงนั้นมาจากที่ใด แต่บางคนบอกว่าพวกเขาเห็นเงาเด็กหญิงคนหนึ่ง ยืนอยู่บนหน้าผา ถือขวดแก้วในมือ และยิ้มให้แสงสุดท้ายของวัน เมื่อคลื่นซัดเข้าฝั่ง จะได้ยินเสียงใสๆของเด็กหญิงกระซิบ เหมือนคำพูดจากแดนไกล อย่าเก็บแสงไว้คนเดียวแบ่งปันมันเถอะ หลังจากนั้นไม่มีใครเห็นมาลีน่าอีก แต่ทุกเย็นที่พระอาทิตย์ตก ท้องฟ้าจะเต็มไปด้วยสีทองอบอุ่น ราวกับเธอยังคงอยู่ที่นั่น เฝ้ามองทุกคน ด้วยรอยยิ้มอ่อนโยน เรื่องราวของเด็กหญิงผู้ขายพระอาทิตย์ตก จึงกลายเป็นตำนานของหมู่บ้านริมทะเล ตำนานที่บอกให้ผู้คนระลึกว่า แสงของวันไม่ได้มีไว้ขาย แต่มันมีไว้เพื่อแบ่งปันให้โลกได้อบอุ่นเสมอ